Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับนะ วันนี้นะครับมิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมวันนี้จะบอกว่าคิวงานค่อนข้าง แน่นนะครับแต่ว่าไม่ได้แน่นมากเพราะว่าทุกลูกค้าทุกคนจองคิวเข้ามาหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนสีรถนะครับแล้วก็ wrap ใสกันรอยแล้วก็อีกคันหนึ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือเคลือบแก้วใน ในในส่วนของรถฮาร์เลย์เดวิสันคันนี้เป็น Super Coat ด้วยนะครับได้ยินกันหรือเปล่านะฮะแน่นอนว่าน่าจะได้ยินกันครบนะครับผมเปลี่ยนระบบ การบันทึกเสียงแล้วเรียบร้อยนะฮะเมื่อก่อนจะตะกุกตะกักนิดนึงวันนี้ก็น่าจะชัดเจนนะโอเคก่อนอื่นเลยผมขอเช็คเสียงก่อนนะครับแล้วก็อยากจะแชร์ให้กับหลายๆคนได้เห็นด้วยว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ โอเค ชัดเจนนะตอนนี้ผมขอแชร์หน่อยก็ถ้าใครแชร์ก็ยินดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแชร์ให้ผมหน่อย โอเคโอเค โอเคพามาต่อเลยนะครับสำหรับ คิวงานวันนี้นะฮะในส่วนของรถตอนนี้ ซี แอล เอส เนี่ยคันนี้เดี๋ยวโชว์คันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้ผมอยู่ตรงนี้ก่อน คันนี้ก่อนเพราะว่าคันนี้นะครับจะนำไปติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะฮะก่อนหน้านี้คันนี้ก็เคยเคลือบ Super Coat ก่อนแล้วเราไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดฟิล์มใสกันรอยครึ่งหัวไปนะครับแล้วก็ลูกค้าใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้วแล้วก็สนใจที่จะลอกทิ้งและติดใหม่ทั้งคันน่าจะเห็นเห็นผลจากการดูแลของเขานะครับแล้วก็ลูกค้าเป็นคนรักรถมากๆครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่จะ ไม่อยากให้รถนั้นเป็นรอยนะครับแต่ว่าฟิล์มใสกันรอยอย่างที่บอกนะครับอายุการใช้งานก็อยู่ที่ตั้งแต่ สองถึงสาม ปีนะครับแต่ว่า เกรดของฟิล์มก็จะมีมากขึ้นทั่วเยอะไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปพรีเมียมของเราคันนี้เลือกติดฟิล์มใสกันรอยแบบตัวท็อปนะครับรอบคันของ สาม เอ็ม Premium นะครับแล้วก็เป็นระบบ die-cut ด้วยซึ่งตอนก่อนจะติดฟิล์มใสกันรอยห้องนี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องมาให้ดูนะ เพราะว่านะฮะการติดฟิล์มใสกันรอยของที่ร้านเราเนี่ยตัวผิวสีจริงเนี่ยเราจะเคลือบแก้วไปก่อนซึ่งคันนี้เคยเคลือบแก้วในในส่วนของ Super Coat ไปเรียบร้อยแล้วแต่เวลาลอกฟิล์มออกหรือก่อนที่จะไปติดฟิล์มใหม่เนี่ยผมจะเตรียมผิวให้นะฮะเตรียมผิวให้อย่างดีเลยเห็นไหมนี่พามาดูครับตอนนี้ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะก่อนหน้านี้ทีมงานเขาขัดอยู่อาจจะเสียงดังผมก็เลยไม่ได้เข้ามาไลฟ์นะครับตอนนี้ ไม่อยู่แล้วแอบมาดูงานนะฮะของทีมงานเนี่ยเป็นเงาเงาอย่างนี้เลยนะครับสวยงามอย่างนี้ก่อนที่จะพาไปติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับที่เดิมเลย Lucky Speed นะครับคันนี้นะก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์งานก่อนว่าจะไปในช่วงไหนดีเพราะว่าวันนี้ก่อนอื่นเลยจะมีอยู่หนึ่งคันก็คือการเปลี่ยนสีรถของรถ Toyota Alphard นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าคันนั้นพร้อมที่จะติดแล้วแต่ ผมขอไลฟ์สดในช่วงของที่ร้านก่อนว่าเราเตรียมผิวกันดีเลิศอย่างนี้ทุกคัน เพื่อให้รถ เขาเรียกผิวงานที่หลังจากติดเข้าไปแล้วน่ะออกมาได้สวยงามน่าดูน่าชมกันเลยตอนนี้คือสวยงามมากๆนะเห็นไหมสวยงามจริงๆนะก่อนที่เราจะพาไปติดฟิล์มใสกันรอยนะซึ่งจะบอกไว้ว่าไม่ธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่เรากำลังจะพาไปติด นะครับอันนี้ก็นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกหนึ่งงานอันนี้เป็น ซี แอล เอส นะครับ ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี ปีใหม่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายล่าสุดนะก่อนที่จะเป็นไม่รู้เป็นรุ่นอะไรต่อนะล่าสุดเห็นเป็น จี ที ก็จะเอ่อก็จะหน้าตาแปลกไปไฟเล็กลง มาพาไปดูคันต่อไปนะครับ ตอนนี้คันต่อไปก่อนที่เราจะไปดูรถตู้พามาดูคันนี้ก่อนก็คือในส่วนของรถ Harley Davidson นะครับคันนี้เป็นรถไกด์นะฮะของพี่วีครอนะฮะอันนี้ เรากำลังเตรียมงานอยู่เรื่องของการล้างถึงแม้ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงมาก็ตามป้ายแดงมากๆคันนี้วิ่งมาสองร้อยกว่ากิโลเองนะคะก็คือวิ่งจากศูนย์ พี่ก็คงกลับบ้านไปเพื่อเพื่อไป จอดเป็นสิริมงคลวันหนึ่งนะครับแล้วก็มาที่ร้านผมเลยออกไปเปลี่ยนโช้คมาด้วยไปเปลี่ยนโช้คที่พี่ออมานะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ออมากๆที่แนะนำพี่วีมาทำเคลือบแก้วและไม่ได้เคลือบแก้วธรรมดาเลือกคันนี้เลือกเคลือบแก้วใน step Super Coat ด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องดูแลกันค่อนข้างเป็นพิเศษเพราะว่ามัน เราคล่อมเขาอยู่มีการเสียดสีมีความเสี่ยงที่จะเสียดสีได้มากกว่ารถยนต์นะครับซึ่งการเคลือบแก้วใน step Super Coat เนี่ยจะทำให้สีมีความหนาเคลือบแก้วมีความหนาแล้วก็สีมีความแข็งแรงรถของฮาร์เลย์สี limited ทุกคันบอกเลยว่า ไม่ธรรมดาทุกคันนะครับเราก็จะมีขั้นตอนการล้างขั้นตอนการขัด การทำเคลือบแก้วฮาร์เลย์แบบ step Super Coat เนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ห้า วันนะบอกเลย สี่ห้า วันครับ super coat เพราะว่า coat หนึ่งใช้เวลาหนึ่งวันสี่ coat ก็สี่วันเตรียมผิวอีกวันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นใช้เวลา มาพาไปดูคันสุดท้ายซึ่งมันเป็นคันแรกที่ผมเขียนก็คือรถ Toyota Alphard นะครับคันนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนสีรถด้วยการ wrap นะฮะก่อนหน้านี้ก็คือติดฟิล์มใสกันรอยมาครึ่งหัวเราก็ต้องเอาออกก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอกลับกล้องไปให้ดูงานนะว่าการเตรียมผิวของเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนเคยนะฮะสำหรับรถ Toyota Alphard คันนี้นะครับ เตรียมงานไม่ธรรมดาเราก็เคลือบแก้วให้ก่อนด้วยครึ่งซึ่งครึ่งซึ่งเคลือบแก้วตัวนี้เราจะเคลือบแก้วใน step ที่สามารถติดฟิล์มใสกันรอยได้คือเคลือบแก้วตัวหนาเท่านั้นจะไม่เคลือบแก้วตัวลื่นเพราะเคลือบแก้วตัวลื่นมันจะติดสติ๊กเกอร์ไม่ได้มันติดฟิล์มใสไม่ได้แล้วก็ฟิล์มใสก่อนหน้านี้เขาจะติดมาที่บริเวณหัวนี้เราก็ต้องเอาทำการเอาออกก่อนเอาออกหมดเลยนะครับตรงหูจับตรงข้างแก้มนะครับไฟหน้าไม่เอาออกแล้วชิ้นส่วนเล็กนี้ไม่เอาออกนะครับคันนี้จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับหลายๆคนคงสงสัยนะฮะแหม เคยเห็นไหมรถเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีขาวนะครับ เยอะมากๆครับคันนี้ก็เช่นกันแต่ว่าผลึกของเขาจะเปลี่ยนไปเดี๋ยวอยากให้หลายๆคนได้เห็นนะว่าเดี๋ยวคันนี้กลับมาที่ร้านนะครับจะสวยขนาดไหนรับรองใครเห็นก็เหลียวนะครับ ใครก็อยากขึ้นนะครับมีรถตู้อย่างนี้นะครับนี่คันนี้รถตู้เอาผ่านตัว แอล เอ็กซ์ Model เนี่ยคือมันมาอย่างนี้จากโรงงานนะเขาก็ไม่ได้แต่งมาเลยนะ ออกมาตัวเต็มอย่างนี้เลย ล้อสวยมากอะเห็นไหม แอล เอ็กซ์ Model อ่ะ สวยจริงๆนะครับแม็กเต็มๆล้อเต็มๆแทบไม่ต้องแต่งนะครับแล้วก็ ภายในเรียบร้อยอ่ะคันนี้ล็อกอยู่นะ สวยงามจริงๆแล้วก็ขอบคุณด้วยคันนี้มาจาก Bravo นะครับ Bravo Trade Academy ครับที่เดิมเลยนะครับที่เคยทำรถ Porsche Targa ไปก่อนหน้านี้คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่อยากจะเปลี่ยนสีแต่เปลี่ยนสีเป็นสีขาวแต่ผลึกเป็นสีอะไรเดี๋ยวพาไปดูกันรับรองว่าแจ่มแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคันนี้ไปก่อนนะครับเป็นคิวการติดฟิล์มเปลี่ยนสีรถหรือว่า wrap นั่นเองสำหรับรถ Toyota Alphard นะครับก็อัปเดตงานวันนี้นะครับขอบคุณนะหลายๆท่านนะครับที่ให้ความสนใจเข้ามานะครับตอนนี้หน้าร้านผมนะครับโอเคหน้าร้านผมจะมีอาคารเมื่อสักครู่นี้ที่หลายๆคนเห็นก็คืออาคารของคุณยายร้อยปีนะครับวัดพระธรรมกายนะครับก็เดี๋ยวผมจะ พารถจะเอาผ่านคันนี้นะไปที่ร้าน Lucky Speed นะครับในช่วงบ่ายแล้วก็พารถอีกคันหนึ่งกลับนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านมากที่ให้ความไว้วางใจนะครับ เข้ามาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างที่บอกนะครับควรจองคิวเข้ามาก่อนเพราะว่าช่วงนี้จะงานจะพอดีพอดีจะไม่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 พยายามนัดรัดคิวเพราะว่างานทุกอย่างเป็นงานฝีมืองานฝีมือจะต้องใช้เวลาในการทำต้องใช้ skill ในการทำของช่างทุกๆท่านครับถ้าอยากให้งานออกมาดีอย่าเร่งงานครับแล้วก็งานที่ผมทำผมจะมี limit ของเวลาไว้อยู่แล้วนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถทุกๆคนด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจมิกกี้เสียงรถสวยกันมาโดยตลอดวันนี้ ขอลาทำงานต่อก่อนครับสวัสดีครับ